สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาสาวๆ มาซูมดูสไตล์สีเล็บเจลแบบลิซ่า BlackPink ไม่รอช้ามาดูกันเลยค่ะ แบบแรกเป็นแบบ Blue Glitter Style เรียกได้ว่าแบบแรกนั้นเป็นสไตล์ที่พื้นๆเหมาะกับสาวๆ ทุกๆ สไตล์ ไม่ว่าจะมีเล็บสั้นหรือเล็บยาว ก็สามารถทาเล็บแบบ glitter ได้ทั้งนั้น ซึ่งหลายครั้งที่สาวๆ เล็บสั้นมักเป็นกังวลว่าทาเล็บสีไหนก็ไม่สวย ไม่มั่นใจ แนะนำว่าลองเปิดใจ และเลือกทาเล็บด้วยโทนสี glitter สีเดียวแบบเต็มเล็บทั้ง สิบ นิ้วดูค่ะ บอกได้เลยว่าจะเพิ่มเสน่ห์ให้กับนิ้วมือของคุณดูน่ารักและสดใสไม่น้อยเลย แบบที่สองเป็นแบบ Metallic Matte Style ขยับมาเอาใจสาวๆ เล็บยาวกันบ้าง กับการเลือกทาเล็บด้วยโทนสีด้านและแต่งแต้มความเท่ด้วยการป้ายตัดปลาย หรือตัดเส้นแบบอาร์ตด้วยโทนสีเมทัลลิก หรือจะใช้ผงขัดเล็บขัดบางส่วนของเล็บ เพิ่มลูกเล่นให้ดูเท่ๆ แบบอาร์ตอาร์ตก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อย หรือถ้าอยากมินิมอลก็ลองใช้สติกเกอร์เส้นสีเงิน หรือทองเมทัลลิกมาแปะก็เป็นอีกตัวเลือกให้ดูสนุกกับการแต่งเล็บ แบบมีสาวลิซ่าเป็นไอดอล สำหรับสไตล์นี้แนะนำแต่งทรงเล็บให้เป็นแบบปลายตัด เหลี่ยมก็จะดูเข้ากันเข้ากัน สำหรับแบบที่สามเป็นแบบ Blue White Minimal สำหรับสาวแบ๊วแบ๊วขอนำเสนอการเล่นสีเล็บแบบมินิมอลให้ดูสนุก ด้วยการเลือกสีที่ชอบมาทำลายตัดกับสีขาว หรือสีดำ โดยสาวลิซ่าเลือกใช้โทนสีน้ำเงินสดใสมาตัดกับสีขาว โดยการแต้มจุดหรือวาดเป็นสามเหลี่ยม หรือสี่เหลี่ยมเล็กๆก็ได้ลงบนนิ้ว นิ้วละหนึ่งจุดก็พอนะคะ โดยสลับสีพื้นเป็นสีขาวบ้าง น้ำเงินบ้าง แต่ถ้าอยากให้ดู dark dark ก็ลองเปลี่ยนเป็นสีดำแดง ดำส้ม หรือส้มฟ้าก็จะน่าสนุกไม่น้อยเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบ Black to Natural เชื่อเลยว่าสำหรับสาวที่ชื่นชอบการทำเล็บและทำเล็บเป็นประจำ จะต้องเคยผ่านช่วงเวลาที่น่าเบื่อ หรือคิดไม่ออกว่าจะทำสีอะไร ลายอะไรดี เราเชื่อว่าสาวลิซ่าเองก็เช่นกัน สำหรับลุคนี้ที่ดูหรูหราเรียบง่ายด้วยการแต่งทรงเล็บให้สวย ตัดหนังให้เนียบ และทาเล็บสีนูดโทนธรรมชาติ หรือทาสีใสๆอมชมพูนิดๆ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเช่นกัน แบบต่อมาคือแบบ Black Rock Minimal สำหรับสไตล์นี้ขอนิยามความร็อกแบบมินิมอลด้วยการแต้มสีดำบริเวณปลายเล็บ และเว้นโคนเล็บเป็นสีใสแบบธรรมชาติไว้ ให้ดูลุคพังๆหน่อย อินดี้นิดๆ ต่อไปคือแบบ Glitter Art Style เมื่อโจทย์คือต้องการความหรูหราแบบ art art การนำสีทาเล็บแบบ glitter มาผสมเข้ากับการ paint ลายแบบ art art จึงเป็นส่วนผสมที่ลงตัว โดยลุคนี้สาวลิซ่าเลือกไว้เล็บยาว และแต่งทรงแบบปลายเหลี่ยม ทาสีทอง glitter เต็มเล็บ โดยเว้นนิ้วกลางไว้ และทาสีขาวเป็นพื้นลงที่นิ้วกลาง จากนั้น paint ลายด้วยสีดำเป็นลายเส้นแบบ art art ให้ลุคดูแบบ cool ๆแบบสุดท้ายนั่นก็คือแบบ Princess Brace ปิดท้ายด้วยรูปบน อินสตาแกรม ส่วนตัวของสาวลิซ่า BlackPink กับการทาสีพื้นด้วยสีใส และติดอะไหล่ทองสไตล์เจ้าหญิงลงบนเล็บ เชื่อได้เลยว่าสาวกบลิงเห็นแล้วจะต้องรีบพุ่งไปร้านทำตามไอดอลของตัวเองแบบด่วนๆเลย และการันตีเลยว่านี่จะเป็นสไตล์ทำเล็บที่อินเทรนด์ที่สุดในขณะนี้เลยจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆด้วยจ้า